สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ตีละศรี นักศึกษาปริญญาตรีภาคพิเศษ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ คณะวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และในวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องการบริหารเวลาเพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเอง มีแนวทางอย่างไรเพื่อการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการทำงาน การเรียน และการใช้ชีวิต เวลาของทุกคนก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่กลับเห็นหลายๆคนพูดว่าไม่มีเวลาอยู่เสมอ ที่เป็นแบบนี้สาเหตุส่วนหนึ่งนั้นมาจากการบริหารเวลาแบบผิดๆนั่นเอง จึงทำให้ชีวิตสับสนและยุ่งวุ่นวายกันอย่างที่เห็น ในวันนี้เราก็ขอนำวิธีการจัดการและบริหารเวลาที่ถูกต้องมาฝากกัน รับรองเลยว่าต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นและมีเวลาเหลือเฟืออีกเยอะเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักนิยาม เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าและมีความสำคัญต่อทุกคนทั้งนี้ เพราะธรรมชาติของเวลามีลักษณะพิเศษคือ เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถซื้อเพิ่มได้ ไม่ว่ารวยหรือจนไม่สามารถเก็บเอาไว้ใช้ได้ การบริหารเวลาหมายถึงการกำหนดและการควบคุมการปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามเวลาและวัตถุประสงค์ที่กำหนดเพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพในงานที่ที่รับผิดชอบความจำเป็นในการบริหารเวลา หนึ่ง เพื่อความสำเร็จของงานและชีวิต สอง เพื่อทำให้มีค่าเพิ่มขึ้น เป็นเงิน เป็นเกียรติ เป็นสุข สาม การจัดเวลาเพื่อทำให้ work smart not work hard สี่ สามารถพัฒนางานและตนเองสู่เป้าหมายทำงานอย่างมีความสุข โดยที่การบริหารเวลาที่มีประสิทธิภาพและเรามาดูวิธีหรือเทคนิคในการบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพทั้งการทำงานการเรียนและการใช้ชีวิตได้อย่างไร หนึ่ง การจัดตารางงานเป็นตัวช่วยขั้นต้นที่จะนำไปสู่การเป็นนักบริหารเวลาที่ดีในอนาคต การทำตารางเวลาจะช่วยให้มองออกว่าแต่ละวันเรามีเวลาเท่าไหร่ แต่ละวันมีงานอะไรสำคัญที่ต้องทำ การวางแผนสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันจะช่วยให้เราทำสิ่งที่ต้องทำได้อย่างครบถ้วน และรู้ว่าช่วงเวลาที่เหลือเราจะทำอะไรได้อีกบ้าง ดีกว่าปล่อยเวลาให้สูญเสียไป และมานั่งบ่นว่าเวลาไม่พอ เจ้าตารางเวลาจะทำให้เรามองเห็นถึงคุณค่าของเวลามากยิ่งขึ้น และเป็นการบังคับตัวเองไปในตัวด้วย สอง To do list จัดลำดับความสำคัญ ตอนนี้มีงานจะต้องทำหลายอย่าง นำรายการเหล่านั้นมาจัดเรียงตามความสำคัญ จากมากไปน้อย และมีงานใดที่ต้องทำต่อเนื่องบ้าง เพื่อทำให้ตัวเรารู้ว่าแต่ละงานต้องใช้เวลามากน้อยเท่าใด และควรทุ่มเทกับงานแต่ละชิ้นแค่ไหน เช่น หนึ่งวันเรามีสิ่งไหนที่ต้องทำบ้าง ควรเริ่มจากการวางแผนรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน รายปี หลังจากเราวางแผนแล้ว เราก็ควรจะจัดลำดับ หรือให้ความสำคัญของงานแต่ละอย่าง โดยสามารถแบ่งระดับความสำคัญได้เป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง สำคัญและเร่งด่วน สอง สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน สาม ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน สี่ ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน หลังจากจัดลำดับความสำคัญได้แล้ว เราต้องทำตามแผนงานตารางที่วางไว้ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เลื่อนไปทำวันอื่น เขียนแล้วต้องทำให้ได้ เป็นการฝึกวินัยของตนเองด้วย สาม แบ่งเวลางานและเวลาส่วนตัวให้เหมาะสม วิธีนี้ถือเป็นสุดยอดเคล็ดลับที่จะทำให้คุณจัดการเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีขึ้น โดยเมื่อคุณก้าวถึงที่ทำงานให้ใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับงานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น และตัดความคิดเรื่องอื่นๆออกไปให้หมด อีกทั้งควรคุยโทรศัพท์ส่วนตัวเฉพาะเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น อีกด้านหนึ่งหากตัวคุณอยู่ที่บ้านก็ไม่ควรนำงานกลับไปทำที่บ้าน ยกเว้นในกรณีจำเป็นจริงๆ เพื่อให้เวลากับครอบครัวให้มากเท่าที่จะทำได้ สี่ กำหนดเป้าหมาย การที่จะกำหนดเป้าหมาย เราจะทำอะไร เมื่อไหร่ อย่างไร และสิ้นสุดเมื่อไหร่ ซึ่งการกำหนดเป้าหมายถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิต แต่คนส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะไม่ใส่ใจ แต่ไม่ใช่กับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ครอบครัว และเพราะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น จะทำอะไรคนเหล่านี้จะกำหนดเป้าหมายไว้ทั้งหมด บางคนอาจจะกำหนดเป็นรายวันเลย ว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ ถ้าไม่เป็นเพราะอะไร ห้า หาเวลาพักบ้าง การทำงานเป็นเวลาติดต่อกันนานๆ จะทำให้สมองเกิดอาการเมื่อยล้า ดังนั้นจึงควรหาเวลาให้ร่างกายสมองได้พัก และละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์บ้าง ครั้งละประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อกระตุ้นความคิดและแรงกายแรงใจให้รู้สึกสดชื่น พร้อมรับมือกับงานชิ้นใหม่อยู่เสมอ สุดท้ายคนที่ประสบความสำเร็จทั้งการทำงาน การเรียน และการใช้ชีวิต ส่วนใหญ่เขามักจะใช้เวลาในชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นๆ เช่น มีการวางแผนการใช้เวลา มีการจัดสรรเวลาเพื่อการพัฒนาศักยภาพ ทางการคิด จัดสรรเวลาเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างร่างกาย จิตใจ และสังคม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด โดยการจัดลำดับความสำคัญของการใช้เวลาอยู่เสมอเวลาถือเป็นสิ่งที่มีค่า เพราะเวลาไม่เคยเดินย้อนกลับมา ดังนั้นเราไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จึงจำเป็นต้องบริหารและจัดสรรเวลาที่ได้รับมาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด เพื่อให้ก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตตามที่ต้องการได้ และทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เรื่องที่สอง การพัฒนา Mindset มีลักษณะอย่างไรที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันในช่วงที่คนในสังคมมีความสับสน มีความเครียดสูงในสภาวะคับขันที่ต้องมีการแข่งขันกัน การอยู่รอดในสังคมปัจจุบัน เราจะนำ Mindset มาใช้ได้อย่างไรบ้างในสภาวะปัจจุบันนี้ ด้วยในสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว จนถึงวิกฤตในหลายประเทศที่มีการชัตดาวน์ประเทศ ซึ่งส่งผลทำให้มีคนตกงานว่างงานเป็นจำนวนมากและส่งผลต่อเนื่องถึงการเติบโตของเศรษฐกิจไทยลดลง ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เป็นตัวก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จนเป็นการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว จนเป็นความปกติในรูปแบบใหม่ ซึ่งภายหลังจากโควิดการเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ได้นี้ ที่จะเกิดขึ้นทั้งด้านบวกและด้านลบ ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะนำ mindset มาใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างไรเพื่อให้อยู่รอดในสังคมปัจจุบันก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ mindset กันก่อนเลยนะคะ คำนิยามของ mindset คือกรอบความคิดมีความหมายลึกซึ้งกว่าคำว่าความเชื่อ belief ทั่วๆไป เพราะมันคือความเชื่อที่มีผลต่อพฤติกรรม ซึ่งมีอยู่สองแบบคือ growth mindset กรอบแนวความคิดแบบเปิดกว้าง และ fixed mindset กรอบความคิดแบบปิดตายคนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะมี growth mindset คือเชื่อว่าตัวเองสามารถพัฒนาทักษะต่างๆที่ยังบกพร่องอยู่ได้ ส่วนคนที่มี fixed mindset มักจะเชื่อว่าคนเรามีทักษะที่จำกัดไม่สามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้แล้ว ขั้นตอนของการปรับ mindset คือการฟังเสียง mindset ของเราว่าบอกให้เราทำอะไรเมื่อเผชิญกับความท้าทายต่างๆถ้าเสียงในหัวเราบอกให้ยอมแพ้แสดงว่าเราอาจจะเป็นคนที่มี Fixed Mindset ถ้าเสียงในหัวเรามีทั้ง Fixed Mindset และ Growth Mindset ให้เลือกที่จะฟัง Growth Mindset ถ้าเราเป็นคนที่มี Fixed Mindset ให้เปลี่ยนความคิดด้วยการใช้ Growth Mindset เถียงกลับ เปลี่ยนความคิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยการหมั่นฝึกฝนผ่านการลงมือทำ ถ้าสิ่งที่ทำไม่ประสบผลสำเร็จ ให้บอกตัวเองว่าเรายังทำไม่ได้ ไม่ใช่เราทำไม่ได้ เมื่อเราปรับ mindset ของตัวเองได้แล้ว เราจะมองเห็นโอกาสรอบๆตัวเรามากขึ้น เราต้องลองหาจุดแข็งของตัวเองว่า สิ่งนั้นคืออะไร ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในมือที่จะสามารถใช้ในโอกาสนี้ได้ เรามีความรู้อะไรบ้างที่สามารถนำมาปรับใช้ในตอนนี้โดยวิธีคิดที่นำมาใช้กับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันมีดังนี้ หนึ่ง รู้ รู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเกิดอะไรขึ้น รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง พิจารณาตัวเอง พิจารณากับสถานการณ์ให้มากขึ้น พยายามหาข้อมูลเพิ่ม หรือสังเกตจากคนรอบข้าง ว่าเราจะทำอย่างไรให้ดีขึ้น และจะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีได้มากยิ่งขึ้น สอง รับการยอมรับกับตัวเอง และสถานการณ์ปัจจุบันกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น โดยที่เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกับสิ่งนั้น กล้าที่จะพร้อมรับมือ ซึ่งเราจะสามารถข้ามผ่านในสิ่งที่เกิดขึ้นไปในทางที่ดีได้มากขึ้น ทำให้การเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองกลายเป็นนิสัยเพื่อให้รับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างทันท่วงที สาม เรียน การเรียนรู้กับวิธีการที่เราจะต้องใช้ชีวิตในปัจจุบัน เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเพิ่มหรือพัฒนาตัวเอง โดยการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ และนำมาสร้างสิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นเอง สี่เริ่ม โดยการเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนาเพื่อเพิ่มทักษะหาวิธีการฝึกฝนในเรื่องนั้นๆ แล้วเราจะรู้สึกมีความมั่นใจไม่กลัวที่จะทำสิ่งที่ท้าทายได้ ส่งผลให้ความสามารถในการพัฒนาตนเองมีมากขึ้นอีกด้วย กรอบแนวความคิดเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ การเปลี่ยนกรอบความคิดไม่ใช่การนำเอาคำแนะนำต่างๆมาใช้ แต่เป็นการมองสิ่งต่างๆ ด้วยวิธีคิดใหม่ๆ โดยเราสามารถทำความเข้าใจถึงสาเหตุและปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ จะสามารถวิเคราะห์ได้ถึงสถานการณ์ ยอมรับถึงผลกระทบและหมั่นศึกษาแนวทางการปรับเปลี่ยน การทำความเข้าใจขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง ย่อมเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างสรรค์ให้เกิดการเตรียมพร้อมในการยอมรับความเปลี่ยนแปลงไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต และในวันนี้ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ตีละศรีขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ และหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และวิธีการบริหารเวลาและ Mindset นำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณค่ะ